เปิดช่อง TikTok เปิดเพจ ไม่มีคนติดตาม ไลฟ์สดไม่มีคนดู คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูซ่าด้วย ครูซ่าค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ดารา และเป็นครูสอนแม่ค้าออนไลน์ ให้ทุกคนจับกำไรหลักล้านค่ะ สิ่งแรกเลยค่ะ ที่คนนะคะไม่อยากติดตามคุณก็เพราะว่า คุณโพสต์ขายอย่างเดียว หรือทำคลิปขายอย่างเดียวค่ะ คนส่วนใหญ่แล้วค่ะ เกลียดการถูกขาย เกลียดการยัดเยียดค่ะ แต่คนชอบซื้อค่ะ ชอบซื้อในที่นี้คืออะไร เขาจะซื้อกับคนที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุข ซื้อกับคนที่เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์ ได้ความรู้ ได้เทคนิคดีๆ เขาจะซื้อของหรือเขาจะติดตามกับคนที่มีความสุขและมีประโยชน์ต่อผู้อื่นค่ะ 2. คุณไม่ได้สร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้า หรือฐานแฟนของคุณ คีย์นี้แพงมากนะคะ คือคำว่าฐานแฟนคลับของคุณค่ะ คุณต้องปฏิสัมพันธ์บ้างนะคะ คอมเมนต์บ้าง ไลฟ์สดพูดคุยกับฐานแฟนของคุณบ้างค่ะ เอาเทคนิคนี้ไปลองทำดูค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 3 ได้แก่ คุณไม่ทำสม่ำเสมอค่ะ บางคนค่ะทำอาทิตย์ละ2ครั้ง บางคนอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือบางคนเดือนหนึ่งทำแค่ 2-3 ครั้งเอง สุดท้ายแล้วความไม่สม่ำเสมอบ่งบอกถึงการเป็นมือสมัครเล่นค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากไลฟ์สดให้มีคนดูเยอะๆ ให้คนติดตามคุณเยอะๆ เอา 3 เทคนิคนี้ไปลองทำดูนะคะ และคุณขาดข้อไหนอยู่ ฝากพิมพ์มาค่ะ ข้อ 1 ข้อ 2 หรือข้อ 3 กันแน่นะคะทุกคน